สวัสดีครับผมวันนี้ครับมาอยู่กับโยอีกแล้วนะครับเมื่อนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow Castle กันนะครับผมในที่สุดก็รู้ชื่อเกมสักที ซึ่งครั้งก่อนที่ผมทำคลิปไปเมื่อ EP อะไรวะ EP 9 นะครับผมมีน้องคอมเมนต์คนหนึงบอกว่าพี่สอนวิธีการทำฟาร์มให้หน่อยได้ไหมครับผมซึ่งผมก็ทำได้ครับ วิธีการฟาร์มทุกคนเห็นเพชรเนี่ยทุกคนเห็นเพชรผมไหมครับเพชรผมมีนี่60กว่าอันแต่บวก31กลายเป็น91ครับผม วันนี้เราจะมาสอนกันเลยเนาะสอนไปด้วยทำอะไรไปด้วยเนาะผมจะมาสอนคือการ วิธีเพิ่มเงินอย่างว่องไวนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งก็คืออันดับแรกที่เราไม่พลาดก็คือ การที่เราโจมตีพวกมอนน่ะก็คือเราต้องเพิ่ม3คูณให้มันเร่งเวลาไวขึ้น ส่วน ตรงนี้ครับผม นี่เห็นตรงนี้ไหมครับนี่อันนี้คือจะเป็นวงดนตรีทหารครับผมวงดนตรีทหาร F นะครับผมวงดนตรีทหาร F นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นการเพิ่ม SP เนาะแล้วก็มีวงทหาร M นะครับผม วงดนตรีทหาร M ครับอันนี้คือจะเป็นการเพิ่มโบนัส โกดหรือว่าเป็นโบนัสเงินเนาะแล้วก็อันนี้คือโบนัส SP นะครับผม SP คือเลเวลเราหรือว่าเป็นเลเวลไหนก็ตามเนาะงั้นผมขอซื้อก่อนเลยนะเดี๋ยวไว้พลธนูของธนูผู้หญิงของเรานั้นเอาไว้ก่อนเนาะ ไม่ได้งั้นเอามือระเบิดไว้ก่อนกับพ่อมดด้วยนะครับผม ไม่ใช่ดิทอแห่งสายฟ้า มาครับนี่ซื้อเลย1ชุดแล้วก็ วงดนตรีทหาร2ตัวครับผมวงดนตรีทหาร F กับ N นะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงงั้นเอาวงทหารโบนัส SP กับเงินแล้วกันเนาะ ขั้นแรกคืออัพเงินก่อนครับอัพเงินนี่เห็นไหมเราจะอัพกันเลยเพราะว่าผมมี เพชรเยอะอยู่แล้วครับมาอัพเรียบร้อยก็ทำการกดเข้าไปนี่มันจะได้เพิ่มคูณเงินของเราด้วยแล้วก็ อันนี้ด้วยครับวงดนตรีทหาร SP ทำการอัพก่อนเลยนี่อัพเรียบร้อย ส่วนขั้นตอน อันนี้เราก็มีแล้วเนาะต่อไปก็เหลืออะไรอีกนะอ๋อผมลืมบอกไปนี่คือการเพิ่มนะครับผมหรือว่าเราจะทำการเพิ่มเงินก็ได้เพิ่มเงิน 50% หรือว่าจะเพิ่ม SP ของเราก็ได้เพื่อให้เราได้เงินเยอะสูงสุดขึ้น อันนี้ก็จะเป็น โบนัสโกดหรือเป็นโบนัสเงินเหมือนกันเนาะบวก 5% นะครับผมขอซื้ออันนึงละกันนี่ซื้อมาอันนึงก่อนเลยผมก็กะจะซื้อพวกนี้เนาะแต่เราขอซื้อเงินก่อนครับพอมีพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาบอกให้ผมลองทำดู มันจะเพิ่มบวก 5% จุด 1ครับผม นี่คือต้นไม้ผมอันนี้เอาเป็นแบบเพชรเนาะงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เนาะเพื่อคนดูของผม มาเปลี่ยนเป็นแบบเงินเลยครับนี่เราทำการเปลี่ยนแล้วนะ ตอนนี้เรามีเงินครบแล้วนะมา ทำการต่อสู้กันเลยว่าจะได้โบนัสเยอะหรือเปล่าตอนนี้เราเพิ่มคูณ3ไป100มาวงดนตรีครับอุ้ย ใช้มานาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้ โจมตีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปลดเงินก่อนเนาะลองลดเงินดู ตอนนี้ผมยังนับไม่ถูกนะว่าเงินเราได้เท่าไหร่งั้น มาเอาฝนที่เหลือไปอัพอะไรดีวะฝนที่เหลือผมไว้อัพอะไรดีอะ อัพพลธนูแล้วกันมาอัพพลธนูโอเคอัพหมดแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ 24,000นะ 24,000มาเล่นอีกทีหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ วงดนตรีนี่เป่าไปเลยวงดนตรี เป็นวงดนตรีโกรธเนาะมันทำอะไรได้เอ่ย เฮ้ยทุกคนนั่นไง HP ของเราเพิ่มขึ้นหุ้ย นี่ไงเพิ่มขึ้นอย่างไวเลยอู้ว้าว เอ๊ะ ปกติครับปกติเราได้มากกว่านี้ทำไมเราได้น้อยอ่ะ What สงสัยต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆมั้งเนี่ย บนดนตรีทำอะไรได้ แหมกิน กิน SP เราไปเยอะมาก มันทำอะไรได้เนี่ย เราจะเล่นกล่องฝึกจับฉลากก็ได้ครับนี่ นี่ครับกล่องวันที่6ผมเป็นกล่องฝึกจับฉลากหรือว่ากล่องได้รับเงินก็ได้อย่างงี้ก็ได้เนาะ มากับเราฟูกกันต่อเลย เห็นไหมครับนี่เราได้เริ่มเงินเยอะแล้วประมาณ200,000ครับผมถ้าเราอยากได้เงินเยอะมากที่สุดคือเราต้องไปอยู่ในที่ด่านประมาณสัก ด่าน400หรือว่าด่าน500เราได้เงินเยอะสุด อ๋ออันนี้ จุดต่อไป full wave ก็คือ 10% ความเสียหายเพิ่มเติมมันคือความเสียหายเพิ่มเติมครับ มาเรากดดูดาบก่อนดาบนี่ไงความเสียหายเพิ่มเติมความเสียหายเพิ่มเติมก็คือ ประเภทกายภาพเท่านั้นฮีโร่ผู้นำหอคอยหรือว่าปราสาทครับผม เป็นเกราะป้องกัน มันมีหมดเลยครับเนี่ยมีทุกอันเลยมีไฟแล้วก็มีดาบ ไฟฟ้าแล้วก็ อันนี้เป็นตัวอัญเชิญสัตว์ประหลาดแน่เลยแล้วก็มี พิษแล้วก็น้ำแข็งครับผมมาดูของดาบกันก่อนดาบก็แค่เป็นประเภทกายภาพครับผมดาบอันนี้เป็นประเภทกายภาพเท่านั้น ฮีโร่ผู้นำหอคอยปราสาทสามารถเป็นได้หมดแล้วก็ นี่คือ ประเภทไฟครับผมประเภทไฟเนาะต่อไปก็นี่คือประเภทไฟฟ้าและตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ตัวนี้ก็คือเป็นการเรียกประเภทเท่านั้นหรือว่าเป็นการเรียกมอนนะครับผมที่เราเลี้ยงมาแล้วก็มีประเภทพิษเท่านั้นแล้วก็มีประเภทน้ำแข็งด้วย ซึ่งผมก็คิดอยู่นะครับว่าเลือกอะไรดีอัญเชิญเนี่ยผมก็อยากเลือกนะไฟก็อยากเลือกไฟฟ้าก็อยากเลือกผมไม่รู้เลือกอันไหนดีนะ ถ้าเป็นผมให้เลือกเนาะ เดี๋ยวผมขอดูแผนผังแป๊บหนึ่งนะ ไฟของเราอุ้ยมีการเพิ่มระเบิดด้วย เพิ่มระเบิดแล้วไปตรงนู้น ตรงนี้เป็นพิษอ๋อ งั้นก็ผมเลือกไฟดีกว่าครับผมเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าผมเป็นคนชอบไฟไงไฟกับไฟฟ้า ผมดูไฟฟ้าก่อนนะยังไม่ได้ดูเลย อ๋อไฟฟ้าแล้วไฟอ่ะ ไฟทำได้บ้าง อ๋อมาเราเลือกไฟดีกว่าครับปาบนี่แน่ เราสามารถ ย้อนกลับได้แต่ต้องใช้ เพชร1อันนะครับตอนนี้ผมได้ใช้ไฟแล้วเนาะ เราพูดกันต่อเลยนี่เห็นไหมต้นไม้ของเรานั้นใกล้แล้วครับผม ใกล้จะได้รับเงินแล้ว เงินสักเท่าไหร่ เหมือนได้รับเงินประมาณ 11,000 ครับผมอันนี้เป็นต้นไม้เนาะแค่เราเล่นต่อไปเรื่อยจะได้รับเงินเยอะๆนี้ผมได้ถึงด่าน260แล้วครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้เงินมาประมาณ500,000ครับซึ่งเงินเนี้ย เงินในด่านที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือจะเป็นเงินที่แบบ น้อยอยู่นะเงินประมาณ100,000ถือว่าน้อยอยู่เล่น1ครั้งเท่ากับว่าเราได้อัปเดตโพธนู1ครั้งครับผมได้เงินมา เราก็ต้องอัพ HP ด้วยนี่ผมได้ปลดล็อกอันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมเลเวล99แล้วเลยด้วย ผมจะเอาเป็นสมุดดาบครับผมนี่ดาบอันนี้ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมค่อยไปหาประวัติดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกด้วย <laughs> ถ้วยรางวัลครับผมประมาณ รับโบนัส growth ครับผม 40% ครับผมนี่แล้วก็มี ในเราดูต้นไม้ก่อนนะครับต้นไม้เรารับโบนัสบวก 42% ด้วยโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะ ส่วนเจ้าวงดนตรีโกดเนี่ยนะโอ้โหกินมานาเราเยอะเกิน โอเคนะผมขอจบเรื่องไอ้นี่ก่อนนะครับเรื่องการอัพเงินเนาะถ้าทุกคนอยากได้เพิ่มก็คือไปกดดูโฆษณาเนาะซึ่งเงินต่อวันเงินต่อหนึ่งครั้งที่ผมเล่นมาจะได้ประมาณ100,000เนาะถ้าทุกคนอยากเล่นก็ไปดูโฆษณาด้วยจะได้เพิ่มเงินคูณเพิ่มมากขึ้นเนาะ มางั้นเรามาเล่นต่อไปดีกว่า โอเคว่าระเบิดก่อน การโจมตีก่อนเลยโจมตีโจมตี หากใครอยากเป็นแบบผมนะครับอันนี้ผมไม่ได้เป็นสายฟาร์มเนาะไม่ได้เป็นพวกสายฟาร์มเงินเนาะถ้าใครอยากเป็นถ้าใครอยากให้มีเก็บเพชรเยอะๆก็คือเปลี่ยนจากอันนี้ เปลี่ยนจากเงินเป็นเพชรนะครับผมซึ่งผมเปลี่ยนเป็นเพชรแล้วจะได้เพชรเยอะๆเลยเนาะเดี๋ยวไว้ รอให้เพชรของเรามีประมาณ20อันก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเงินไงเพราะว่า มีน้องคอมเมนต์บอกให้ผมทำตามไง ตรงนี้ก็เหมือนมีหลายอย่างมาก โอ้เหมือนมีตัว ยิงจรวดแล้วก็มีป้อมปราสาทด้วยนี่อะไรเอ่ยเหมือนเป็นหนามเนาะเป็นหนามพิษ และนี่จะเป็น barrier โล่ป้องกัน ผมอยากลองดูนะเดี๋ยวไว้ค่อยลองดูด้วยกันเนาะ ส่วนที่ผมอยากตั้งก็คือเดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ออกไปแล้ว อันนี้ผมจะไม่ใช้นะ ผมไม่ได้เป็นสายฟาร์มนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นจุดข้างล่าง ข้างล่างสุดก็เป็นไฟฟ้า ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอันสอน X ยิงธนู ส่วนข้างบนนี้ผมจะเอาเป็น อันนี้ก็ได้เป็นปืนครับผม ปืนอัตโนมัติ ถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้วนะ เราสามารถสู้กับมังกร ระดับโล่ป้องกันเลเวล500ได้ อย่างเช่นผมโจมตีมันครับผมนี่โจมตีมันเลยยายาเราจะเล่นรับเงินรับโบนัสทั้งหมด 80,000 นะครับผม ทำการโจมตีทีนึงเลย เห็นไหมครับนี่กล่องพอโจมตีปั๊บเราได้เงินประมาณ 80,000 ครับผม 80,000 นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเก็บสะสมไว้เยอะนะ พวกของเขิงที่จะเติม ที่จะใส่ให้กับตัวละครของเรานะครับ พวกนักรบค้นหาของเรานะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่บ้านน่ะไม่ต้องไปอัปเดตหรอกนะ อยู่อย่างนี้แหละ แต่ตามจริงมันต้องอัพนะครับผมอัพเพื่อจะได้ stamina หรือว่าเป็น mana ของเราเพิ่ม แล้วก็ HP เลือดของเราจะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะ ผมได้เห็นอันนี้ครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนเราให้ไปเพิ่ม damage มันเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าประมาณ คลิปหน้า EP 11 EP 11 ผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าไอเนี้ยมันคืออะไร ตามจริงอ่านหนังสือไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเคนะ ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมแค่มาสอนวิธีฟาร์มเงินเนาะ ซึ่งถ้าผมสอนผิดไปก็ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมขออภัย ผมต้องขอโทษทุกคนนะครับว่าผมสอนผิดไปเนาะ โอเคนะทุกคน ผมก็จบก่อนนะครับไอ้ก็นะทุกคนชอบกันหรือเปล่ามาชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับส่วนถ้าโคเค้กเชลใครอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ทันทีงั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ